بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มี ความสามารถที่จะมา สู่มัสยิดนะครับมาสู่ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นบ่าวที่กตัญญูรู้คุณนะครับที่จงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะห์ แบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็เราตั้งเป็นวาระที่สำคัญของชีวิตที่เหลืออยู่นี้นะครับว่าเราจะพยายามตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับคำเรียกร้องของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็พยายามที่จะปฏิบัติตามแนวทางของท่านรอซูลนะครับแล้วก็ต้องพยายามงดเว้นนะครับหลีกห่างจากสิ่งที่ท่านรอซูลได้ห้ามเอาไว้นะสิ่งที่เป็นการอุตริในศาสนาที่เรียกว่าบิดอะห์เนี่ยนะครับก็ขอให้ออกห่างนะครับอย่าได้เข้าไป เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่า ใครจะสนับสนุนนะครับหรือจะเรียกร้องอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องยึดถือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลเป็นหลักนะครับสิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาและรอซูลห้ามเอาไว้เราก็ต้องออกห่าง นะครับการปฏิบัติศาสนกิจปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นั้นต้อง มีที่มามีหลักฐานที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีแบบอย่างมีสุนนะของท่านรอซูลแล้วก็บรรดาคุลฟาอิรอชิดีนทั้งหลายทำเป็นแบบอย่างไว้นั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่มีที่มาไม่มีหลักฐานนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหลีกห่างนะครับแล้วอัลลอฮ์บอกนะครับฟะลาตัคชะวุนนาซะวัคชาวนี่ และพวกเจ้าทั้งหลายนั้นอย่ากลัวมนุษย์นะครับแต่จงกลัวข้านะกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะมนุษย์นั้นไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับเราเลยนะครับเกียรติยศชื่อเสียงนะครับโอกาสต่างๆนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ประทานให้นั่นเองนะครับถ้ามนุษย์นั้นนะอยู่ในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงส่งขนาดไหนก็แล้วแต่จะเป็นผู้รู้จะเป็นผู้ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะคนที่มีเกียรติยิ่งนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือผู้ที่มีตักวาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนั่นเองนะครับที่อัลลอฮ์บอกนะครับอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุมนะครับ แท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่มีความตักวาผู้ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกกับเรานะครับว่าพระองค์นั้นทรง ซื้อนะครับซื้อแล้วซึ่งชีวิตของผู้ศรัทธา นะครับจากบรรดาทรัพย์สินนะครับของผู้ศรัทธานะ ที่เขาได้บริจาคที่เขาได้ทุ่มเทที่เขาได้เสียสละไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แต่สิ่งที่คนคนนั้นจะได้รับการตอบแทนนั้นก็คืออัลลอฮฺตะอาลานั้นซื้อด้วยอะไรนะครับด้วยสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั่นเองนะครับที่จะเอามาตอบแทนให้นะครับ ในฐานะที่เขานั้นได้ขายตัวเขาขายชีวิตของเขาขายทรัพย์สินของเขานั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับในซูเราะห์อัตเตาบะห์นะครับซูเราะห์ที่9อายะห์ที่111นะครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกกับเรานะครับว่า อินนัลลอฮะอัชตะรามินัลมุอ์มินีนะอันฟุซะฮุมวะอัมมาละฮุมบิอันนะละฮุมุลญันนะฮ์ ยุกอติลูนะฟีซะบีลิลลาห์ฟะยักตุลูนะวะยุกตะลูนวะอะดันอะลัยฮิฮักกอ วะอะดันอะลัยฮิฮักกอฟิตเตารอตวัลอินญีลวัลกุรอานวะมันอัลฟาบิอะฮดิฮิมินัลลอฮิ ฟัสตับชิรูบิบัยอิกุมุลลซีบายะตุมบิฮิวะซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอาซีม นะครับอายะนี้อัลลอฮ์บอกนะครับว่าแท้จริงเนี่ยอัลลอฮ์ทรงซื้อแล้วจากบรรดาผู้ศรัทธา นะครับซื้อด้วยอะไรอัมฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมซื้อซึ่งชีวิตของพวกเขาแล้วก็ทรัพย์สมบัติของพวกเขา ก็คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยพยายามทุ่มเททุกอย่างนะครับแม้แต่ชีวิตเองเนี่ยครับเขาทุ่มเทเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กลัวความตายเลย นะครับถ้าจะต้องตายเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรเขาพร้อมนะครับ แต่ต้องเป็นผู้ที่มีความอิคลาสเป็นผู้ที่มีอีหม่านด้วยนะครับแล้วก็ทรัพย์สมบัติของเขาด้วยเขามีทรัพย์สมบัติเขาก็ทุ่มเทบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงจะมีน้อยเขาก็บริจาคนะไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยเท่าที่เขามีกำลังมีความสามารถเพราะสิ่งที่เขาบริจาคออกไปนะที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นนะพระองค์เนี่ยจะตอบแทนให้นะครับพระองค์ทรงซื้อแล้วนะบอกแล้วไงพระองค์อัลลอฮ์ทรงซื้อแล้วชีวิตของผู้ศรัทธาชีวิตของมุมินเนี่ยแล้วก็ทรัพย์สมบัติเนี่ยของมุมินเนี่ย โดยพวกเขาเนี่ยจะได้รับอะไรนะครับบิอันนะฮุมญันนะบิอันนะฮุมญันนะเขาจะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทน การขายของมุมินเนี่ยนะฮะสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาซื้อก็คือเอาสวนสวรรค์น่ะเอามาแลกเป็นการตอบแทนให้นะครับยุกอติลูนฟีซาบิลิลลาฮิฟะยักตุลูนวะยุกตะลูนนะครับ พวกเขาจะต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วพวกเขาก็จะเป็นผู้ฆ่าแล้วก็จะเป็นผู้ที่ถูกฆ่านะ บางทีเขาอาจจะถูกฆ่าบางอาจจะเป็นผู้ที่ฆ่าเขานะ แต่เป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับอันนี้ครับอัลลอฮ์บอกว่าเป็นสัญญาของพระองค์อย่างแท้จริงซึ่งมีอยู่ระบุอยู่ในคัมภีร์เตารอตอินญีลแล้วก็อัลกุรอานนะในเตารอตอินญีลก็มีระบุเอาไว้นะครับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงซื้อแล้วซึ่งชีวิตของบรรดามุมินผู้ศรัทธานะครับ ซึ่งชีวิตของเขาแล้วก็ ทรัพย์สมบัติของเขานะ โดยอัลลอฮ์จะตอบแทนพวกเขาโดยพวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทนนั่นเองนะ ข้อมูลนี้ถูกระบุทั้งในเตารอตในอินญีลแล้วก็ในอัลกุรอานนั่นนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า วะมันอัลฟาบิอะฮดีฮิวะมันอัลฟาบิอะฮดีฮิมินัลลอฮินะครับและใครเราจะรักษาสัญญาของเขาให้ดียิ่งไปกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เป็นคำมั่นสัญญาที่อัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาเอาไว้แล้วในอัลกุรอานนะครับให้เรามีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจ นะครับว่าไม่ใช่มนุษย์สัญญากับมนุษย์นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าให้คำมั่นสัญญากับบ่าวของพระองค์เอาไว้ในอัลกุรอาน นะครับ แล้วอัลลอฮ์บอกใครเล่าจะรักษาสัญญาของเขาให้ดียิ่งไปกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัสตับชิรูบิบายอิกุมุลลซีบายะตุมบิฮินะครับ ดังนั้นพวกท่านนั้นจงชื่นชมนะยินดีในการขายของพวกท่านเถอะซึ่งพวกท่านได้ขายมันไป นะอัลลอฮ์บอกให้พวกท่านทั้งหลายนั้นจงชื่นชมยินดีนะ ชื่นชมยินดีในการขายของพวกท่านชื่นชมยินดีในการที่เราเนี่ยขายชีวิตของเราขายทรัพย์สินของเราในให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์บอกให้เราชื่นชมยินดีได้เลยนะตัวเรานี่นะครับซึ่งการขายของพวกท่านนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าวะซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอาซีมซึ่งพวกท่านได้ขายมันไปและนั่นก็คือชัยชนะอันใหญ่หลวงนะ เขาขายตัวของเราขายชีวิตของเราให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขายทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็หมายรวมว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตนะครับอินนาศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะครับแท้จริงการละหมาดของฉันการทำความดีต่างๆของฉันการมีชีวิตของฉันในดุนยาเนี่ยนะครับวะมะฮยายะวะมะมาตีแล้วก็การตายของฉันเนี่ยลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมอบถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก นี่คือคำมั่นสัญญาของบ่าวอย่างเราเนี่ยที่ได้ปฏิญาณทุกวันในการละหมาดนะครับแล้วเราก็สัญญากับเราในอัลกุรอานนะครับว่าพระองค์ได้ทรงซื้อซึ่งชีวิตของพวกเขาซึ่งทรัพย์สินของพวกเขาที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยโดยพวกเขาจะรับสวนสวรรค์ให้เป็นการตอบแทนนะครับอัลลอฮ์สัญญาไว้ในอัลกุรอานนะครับ อายะต่อไปนะครับ112อัลลอฮ์ก็ขยายความนะครับว่าอัตตาอิบูนัลอาบิดูนนะครับ บรรดาผู้ที่กระทำการเตาบะห์กับเนื้อกับตัวนะผู้ทำการอิบาดะห์อัลฮามิดูนัสซาอิฮูนผู้ที่กล่าวคำสรรเสริญนะซิกรุลลอฮ์เนี่ยกล่าวคำสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะนะซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรนั่น กล่าวคำสรรเสริญอยู่ตลอดเวลานะครับอัสซาอิฮูนนะครับผู้ที่เดินทางเพื่อต่อสู้หรือแสวงหาวิชาความรู้ อัสซาอิฮูนนะครับนักตัฟซีรบางท่านก็อธิบายให้ความหมายว่าเป็นผู้ที่ถือศีลอดนะครับบางท่านก็ให้ความหมายว่าเป็นผู้ที่ สู้รบต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับก็อยู่ในความหมายนี้นะครับอัสซายฮูนอัรรอกิยูนอัรรอกิอูนอัสซาญิดูนอัลอามิรูนนะครับบรรดาผู้ที่รุกัวที่สุญูดผู้ที่ทำการละหมาดนะที่ก็กราบรุกัวกราบสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้ก็อยู่ในความหมายเดียวกันนะครับ อัลอามิรูนบิลอามิลมะรูฟวะนาฮูนอานิลมุนกัรนะครับ ผู้ที่กำชับกันให้ทำความดีใช้กันให้ทำความดีแล้วก็ห้ามปรามกันให้ละเว้นความชั่ว นะครับ วัลฮาฟิซูนลิฮุดูดิลลาผู้ที่รักบรรดาผู้ที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเหล่านี้ทั้งหมดที่เอ่ยมาเนี่ยนะครับบรรดาผู้ที่เตาบะห์ที่กลับเนื้อกลับตัวนะครับสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับผู้ที่กระทำการอิบาดะห์นะที่ทำการอิบาดะห์รักษาการละหมาดตามซุนนะห์ของท่านรอซูลทำความดีต่างๆก็ตามซุนนะห์ตามแบบฉบับท่านรอซูลนะครับไม่ได้ทำในสิ่งที่เกินเลยไม่ได้ทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์ นะผู้ที่กล่าวคำสรรเสริญนะ ที่ซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานะครับที่ตะฮมีดตะฮลีนอยู่ตลอดเวลานะครับผู้ที่ต่อสู้เดินทางเพื่อต่อสู้หรือแสวงหาความรู้วิชาความรู้ต่างๆตรงนี้ นะครับ ผู้ที่รุกัวที่สุญูดคือที่รักษาการละหมาดดำรงไว้ซึ่งการละหมาดนะครับ ผู้ที่กำชับใช้กันให้ทำความดีแล้วก็ห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วมีการ ตัรบียะห์มีการตักเตือนกันมีการห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วมีการส่งเสริมกันนะถ้าเป็นความดีแล้วนะครับจงช่วยเหลือกันจงสนับสนุนกันนะในเรื่องความดีนะอย่าช่วยเหลืออย่าสนับสนุนกันในเรื่องของความชั่วแล้วก็การเป็นศัตรูกันนะ แล้วก็บรรดาผู้ที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์นะ อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดกฎเกณฑ์อะไรไว้ที่เป็นข้อห้ามเราอย่าละเมิด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องดอกเบี้ยเรื่องการนินทาเรื่องการให้ร้ายเรื่องการเอารัดเอาเปรียบเรื่องการฉ้อฉลนะครับเราออกห่างอันนี้เป็นกติกาเป็นฮุดูดิลละห์เป็นกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางเอาไว้แล้วอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องอย่าเข้าไปละเมิดนะครับคนบรรดาคนต่างๆเหล่านี้เราอัลลอฮ์ตะอาลาบอกไว้ว่าครับวะบัชชิริลมุมินีนและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาเถิด นะให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้แจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาก็คือผู้ที่มีคุณลักษณะที่ผ่านมาทั้งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เองนะครับนั่นคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสัญญาไว้กับบ่าวของพระองค์ในอัลกุรอานนะครับก็ขอให้เรามีความเชื่อมั่นนะครับมีความมั่นใจนะครับในการดำเนินชีวิตในการทำอิบาดะห์ในการขายทุกสิ่งทุกอย่างในแม้แต่ชีวิตเราเนี่ยในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะสิ่งที่เราได้รับกลับมานั้นอัลลอฮ์ประทานสวงสวรรค์ให้เป็นการตอบแทนชีวิตในดุนยาเนี่ยมันมีกำหนดของมันพี่น้องนะครับมันมีระยะเวลาของมันนะไม่ช้าก็เร็วเราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่พี่น้องเราหลายคนนั้นได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว นะครับเขาก็ไปรอนะครับไปรอนะรอพวกเราเหมือนกันถึงเวลาของเราเราก็จะต้องกลับไปเช่นเดียวกันเราก็จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในดุนยาเนี่ยนะครับจะดีหรือจะชั่วจะถูกหรือจะผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นผู้คิดบัญชีกับเรานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราสำรวจตรวจสอบแล้วเราพบว่าที่ผ่านมานะเรายังมีข้อบกพร่องนะครับเราก็เตาบะห์ขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วก็ยืนหยัดแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างถูกต้องนะครับด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับขายชีวิตของเราสินทรัพย์ที่เรามีอยู่เนี่ยในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่เรามีความสามารถนะครับไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยนั่นเองนะครับเพราะสิ่งที่เราจะได้รับในวันอาคิเราะห์เป็นการตอบแทนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนนั่นก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์ได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานแล้วก็บอกด้วยว่าใครเล่าจะรักษาสัญญาของเขาให้ดียิ่งไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพวกท่านทั้งหลายนั้นจงชื่นชม ยินดีในการขายของพวกท่านเถิดซึ่งพวกท่านได้ขายมันไปแล้วและนั่นคือชัยชนะอันใหญ่หลวงที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนให้ในวันอาคิเราะห์นั่นเองครับ อะกูลุกอลซาฟัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์